ฉันยังไม่พร้อมมีความรัก รัก
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติทัศน์ผิวงามครับ ชื่อเล่นชื่อบอสครับ
อันดับแรกนะคะ พอพี่บอสไปถึงโรงเรียนช่างฝีมือทหาร พี่บอสต้องทำอะไรก่อนคะ
ก็ไปตรวจจุดคัดกรองก่อนครับ
จุดคัดกรองนี่ก็อาจจะเป็นการยืนยันตัวตนแลกบัตรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จากนั้นไปไหนเอ่ย
ไปเอ็กซเรย์ครับ
เอ็กซเรย์นี่คือเอ็กซเรย์อะไรคะ
หน้าอกครับหน้าอก
หน้าอกอ่าแล้วขั้นตอนต่อไปคือ
ขั้นตอนคือตรวจโรคครับ
ตรวจโรคงั้นช่วยชี้แจงหน่อยได้ไหมคะว่าตรวจโรคมีอะไรบ้าง
ตรวจโรคขั้นตอนแรกที่ไปก็คือเอาบัตรยื่นให้เขา แล้วตรวจโรคอันแรกก็คือตรวจอวัยวะเพศครับ
โอเค การตรวจอวัยวะเพศเขาให้ทำแบบไหนบ้างคะ หรือขั้นตอนการตรวจแชร์ประสบการณ์ตรงนี้หน่อยค่ะ
เขาให้จับครับ
เขาให้เราจับเอง
ใช่ครับ
เราต้องทำการถอดเสื้อผ้าเองหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ให้เขาดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย
เขินครับ
เขิน แล้วมีคนอยู่ข้างๆหรือเปล่าคะ หรือว่าเราเข้าไปคนเดียว
มีครับ เข้าไปสามคน
ไปสามคน อ่ะแล้วผู้ตรวจของเรากี่คนคะ
สามเหมือนกันครับ
สามต่อสามเลย อ่า มีแอบมองคนข้างๆไหม
นิดนึงครับ
นิดนึง ด่านต่อไปคืออะไรคะ
ด่านต่อไปก็ตรวจวัดสายตาครับ
วัดสายตา เขามีวิธีการวัดสายตายังไง
ก็คือให้ปิดตาข้างหนึ่งแล้วก็อ่านเลขที่เขาบอก
โอเค แล้วพี่บอสอ่านได้ครบหมดไหมคะ
ไม่หมดครับ ตอบผิดไปหนึ่งเลขครับ
ตอบผิดไปหนึ่งเลขแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีปัญหาครับ
ก็ถือว่าผ่านใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเค ด่านต่อมาเลยค่ะ
ด่านต่อไปก็ ไปเจาะเลือดครับ
เจาะเลือด อ่ะ อันนี้ก็ ก็ต้องดูที่ผลเลือดของแต่ละคนเนาะ อ่ะ งั้นด่านต่อมาเลย
ก็ วัดความดันโลหิต
โอเค เขาได้บอกไหมคะว่าต้องเท่าไหร่ หรือว่าเราเองก็ไม่แน่ใจตรงนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะแล้วแต่คน
แบบแต่มันก็จะมีเกณฑ์ผ่านไม่ผ่าน โอเคไหมอ่ะ
ใช่
แล้วต่อมาเลยค่ะ
ต่อมาก็ไปตรวจหูครับ ตรวจหูแล้วก็ตรวจตา ตรวจช่องปาก
ค่ะ
พอตรวจสามอย่างนี้เสร็จก็ไปวัดส่วนสูงแล้วก็วัดน้ำหนัก
โอเคเลย ส่วนสูงนี้ได้บอกไหมคะว่าห้ามต่ำกว่าเท่าไหร่
ไม่ได้บอกเหมือนกันครับ ก็ไปวัดอย่างเดียว
โอเค แล้วก็จบด้านการตรวจร่างกายเลยใช่ไหมคะ
ยังครับ ยังเหลือตรวจปัสสาวะ
อ่า ตรวจปัสสาวะ ของเราก็เป็นสี
ก็สี
สี
สีใสๆนะครับ
สีปกติเนาะ ไม่ม่วงไม่อะไรใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเค พอตรวจปัสสาวะเสร็จแล้วก็ถือว่าเป็นการจบขั้นตอนของตรวจร่างกายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค ขั้นตอนที่สองหลังจากที่เราตรวจร่างกายเสร็จแล้วเราต้องไปทำอะไรต่อเอ่ย
ไปสอบสัมภาษณ์ครับ
สอบสัมภาษณ์อ่าช่วยเล่าประสบการณ์ของการสอบสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ก็พอไปถึงเขาก็ให้นั่งนั่งจำ
เป็นจำคำเหรอคะ
เป็น ใช่เป็นจำคำที่เราต้องพูดก่อนที่กรรมการจะถามเรา
โอเคเราก็แค่ไปถึงมีคำให้เราก็จำแล้วก็ไปพูดให้กรรมการฟังใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่าแล้วขั้นตอนการสัมภาษณ์มีถามตอบอะไรหรือเปล่า
ก็มีครับมีพอเราพูดเสร็จเขาก็จะถามตอบเราเอง
โอเคแล้วเทคนิคการตอบนี่คือพี่บอสตอบยังไงคะจากความรู้สึกหรือว่าต้องใช้ความรู้อะไรเข้ามาช่วยหรือเปล่า
ก็ตอบตามความรู้สึกไปเลยครับ
โอเคแล้วแต่คนเลยใช่ไหมคะขั้นตอนสุดท้ายคือ
ครับผม สอบพละ
สอบพละมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีดึงข้อวิดพื้นซิทอัพหรือลุกนั่งแล้วก็วิ่งครับ
โอเคมีสี่อย่างนะคะพี่บอสช่วยเล่าหน่อยค่ะว่าแต่ละอย่างเกณฑ์เท่าไหร่และพี่บอสทำได้เท่าไหร่บ้าง
เกณฑ์ดึงข้อนะครับสิบเอ็ดครั้งหนึ่งร้อยเต็ม
อืมพี่บอสทำได้กี่ครั้งคะ
ก็สิบเอ็ดครั้งครับ
โอเคเยี่ยมมากเลยค่ะแล้วก็อันต่อมาค่ะ
แล้วก็วิดพื้นครับ
วิดพื้น
เกณฑ์ยี่สิบสองครั้งเต็มครับ
โอ้ยี่สิบสองครั้งเต็มพี่บอสก็ได้ยี่สิบสองครั้งเต็มเลยอ่าอันต่อมาค่ะ
ครับผม ลุกนั่งครับ
ลุกนั่งเขาให้ลุกนั่งกี่ครั้งคะ
สามสิบสี่ครั้งภายในสองนาที
สามสิบสี่ครั้งภายในสองนาทีพี่บอสก็ได้เต็มเหมือนกัน และอันสุดท้ายคือวิ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ระยะทางและเวลาเท่าไหร่คะ
ระยะทางแปดร้อยเมตรเวลาประมาณสามนาทีสิบ สิบหกประมาณ
โอเคพี่บอสใช้เวลาเต็มไหมคะหรือว่าเร็วกว่านั้น
เร็วกว่านั้นครับ
โอเคถือว่าเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นวันนี้ที่พี่บอสได้มีโอกาสไปสอบพละก็มาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆฟังเนาะเดี๋ยวเราจะติดตามผลนะคะว่าผลจะออกมาเป็นยังไงพี่บอสรู้สึกว่าตัวเองจะติดไหมคะ
ก็ เก้าสิบกับสิบอะครับ
อ่าเก้าสิบเก้าสิบคือติดใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเคเยี่ยมมากค่ะเดี๋ยววันหลังเราจะมาแชร์ประสบการณ์อะไรต่อฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่ฉันยังไม่พร้อมที่จะเจอโทษที่สมองกำลังเบลออยากให้เธอได้รู้ให้เธอได้รู้ได้เข้าใจในสิ่งที่ฉันในสิ่งที่ฉันได้เก็บไว้